สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาช้าแต่มาทันโหมาจากพัทยาเลยโอ้
เออ โอ้ยดีใจจัง
แต่ทราบว่าเหนื่อยมาก
โอ้ยแต่สนุกนะ
เหนื่อยมากนี่เมื่อยเท้าหมดแล้วครับผมเสริมส้น
เออ
เพราะว่าเนสใส่ส้นสูงไบร์ทก็ใส่ส้นสูงค่ะ
ตึกอยู่
อ่านิดหนึ่งเพื่อความภูมิฐานเนาะแต่จริงน้องเนส
ใช่ค่ะใช่
เออ
ก็ก็
หายไปแล้วคืนนี้เต็มที่คือมันหายไปตั้งแต่ลมพัดตึ้งแล้วมั้ง
เป็นเป็นอะไรนะเป็นพี่จินตลาเหรอ
เออ
แตงโมแตงโมแตงโม
อ่ะความรู้สึกหลังจากเล่นคอนเสิร์ตจบแล้วเป็นไงบ้างคะได้เจอแฟนๆได้เลยค่ะ
โล่งครับโล่งมากจริงๆคือรับรู้ได้ว่าทุกคนสนุกกับเรา
ใช่ ใช่คือเมื่อกี้เพลงสุดท้ายที่ร้องอ่ะ
เออ
ร้องไห้นะเพราะแบบทุกคนร้องให้พวกเราด้วยแล้วก็แบบ
อืม
เหมือนว่าเห็นทุกคนวันเนี้ยเสียงหัวเราะแล้วก็เสียงกรี๊ดกราดคือมัน
ทุกคนดูมีความสุขมากใช่ใช่
ใช่ค่ะมันเต็มที่มากแล้วก็แบบรู้สึกเราเรารับรู้ได้ว่าเขามีความสุขเราก็มีมากๆแล้วก็ส่งหาเขาเต็มที่เหมือนกันค่ะใช่
อ่าค่ะก็ฟินกันไป
ฟินโอ้ยวันนี้กรี๊ด
เออ
ทำไมอ่ะไม่มีเลยอ่ะ
กราร์ดกรี๊ดกราร์ด ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
จุ๊บกันอ่ะ
โอ้ย
โอ้ ย
ส่งส่ง
โหดเกินแล้วนะโหดเกิน
อ่ะก็แต่ก็มีหลายๆช็อตที่ฟินเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อืมค่ะอย่าง
ผม
พี่แจ็คสนุกเปล่า
เช่น ชอบเออแต่มาทัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่แจ็คมาทันเพลงไหน
ท้ายๆ
อืม
นะ
เพลงท้ายแล้วอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงละ
อืมให้ใจแลกใจอะไร <laughs>
คนละคอนเสิร์ตเปล่า อ๋ออ๋อคอนเสิร์ตนี้นะคอนเสิร์ตนี้นะ
คนละคอนเสิร์ต
เอออ่ะแต่ว่า
อ่ามาทันแต่เขามาทัน
อ่า
มีฟินมีฟินเออมีฟินช็อตไหนบ้างคะอ่ะ
ต้องรอติดตามภาพ ใช่ โอ้ย
โอ้ยแค่รู้ว่ารักครับผมอืม
แต่มันฟินแต่เราออกมาเปิดตัวนะ
อ่า
คนก็กรี๊ดกร๊าดสนั่นหวั่นไหวคือแบบทุก moment ที่เขาเห็นเราอยู่บนเวทีคู่กันเขาก็มีความสุขแล้วค่ะใช่
อ่า อ่าก็ถือว่าเป็นของของขวัญให้แฟนๆบ้านคู่
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าคำว่าคำสุดท้ายอะสิมันทำให้หลายคนใจหายว่าอาจจะไม่เห็นงานคู่กันเหรอปีนี้หมดแล้วเห
ไม่
ใช
รอ
ไม่ไม่เป็นเป็น
่คือ
คือในรูปแบบคอนเสิร์ตของเราแค่สองคนอ่ะมันเป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้
คอนเสิร์ต อืม
อ่า
อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าปีหน้าหรือสิ้นปีนี้ก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆ
ใช่
ใช่คือจริงๆแล้วคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยก็นานๆทีจัดดีกว่า มันจะได้ฟินกันนานๆทีมาเจอกัน
อ่า
เพราะว่าเห็นว่างานใหญ่ครั้งนี้เป็นปีเป็นครั้งสุดท้ายแล้วของปีนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนมา แต่ปีหน้ามีโปรเจกต์อะไรพิเศษต้องรอติดตามชมค่ะใช่
อืม ใช่ก็ยังอยู่คู่กันต่อไปนะคะ
แน่นอนครับผม
ค่ะ
ไม่เคยทะเลาะกันเลยเหรอ
ทะเลาะเหรอ
เมื่อกี้ใบหยิกเนต
มีหยิกทำไม
เนทอีกไบค์ก่อน
ใบหยิกเนตก่อน
เนทอีกไบค์ก่อน
เพราะเมื่อกี้ตอนถ่ายรูปใช่ไหม เราก็จะหยิก
อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ
<laughs> แล้วก็จะหยิกกันเนี่ยนี่แหละไม่จะชอบแกล้งๆกันไม่มีไม่ค่อยมีทะเลาะอะไรหรอกค่ะ
เออ ใช่ ช่วยกันเนาะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อืมนี่ฟันก็ตลอดแล้วนะ
อ่าช่วยกันช่วยกันเสริมเสริม
<laughs>
การเอ่อท้ายที่สุดแล้วขอบคุณแฟนๆหน่อยไหมคะวันนี้ที่มาบางคนมาไม่ได้ก็แอบเสียดายอยู่อ่ะ
ใช
เสียดายม่าก
เนาะ
โอ้แบบบางคนจองแล้วแบบไม่มาบางคนเออ
ติดธุระ หลายคนเลยนะที่จองแล้วอะเพราะว่าเห็นมีคนฝากบอกเหมือนกันว่าเอามาติดธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลย
ใช่บางคนลูกป่วยบางคนอะไรอย่างนี้
อืม
เออ
อดเลยอ่ะเสียดายอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครั้ง
เสียดาย ไม่เป็นไร
ดี วี ดีซี
หน้าได้
วี ดี อี วี อี
เอวีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวต้อง
เอบีซี
อ่าขอบ
รอต้องรอดูว่าจะมีหรือเปล่าค่ะแต่
ใช่
อืม
ว่างานอื่นต้องห้ามพลาดนะใช่
ครับผมว่าวันนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมาก
ทุกคนเลยเนาะ
ขอบคุณมากจริงๆคือ คือก็ พูดคำเดิมๆอ่ะแต่มันก็แบบมันก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆใช่มัน
มาจากใจจริง
ใช่
คือไม่มีทุกคนก็ไม่มีพวกเราจริงๆนะครับผมคอนเสิร์ตครั้งนี้คือเราต้องการกำลังใจอย่างมาก
จริงๆค่ะ จริง
เราคาดหวังว่าทุกคนต้องสนุกทุกคนจะ enjoy กับเราหรือเปล่าว่าอะไรอย่างนี้
ใช่เนาะพอพอพอจบลงแล้วทุกคน
เออ
ก็มีแต่คนว่าสนุก
ๆค่ะ
มีความสุขแล้วก็แบบโอเคที่เราเตรียมตัวที่เราแบบว่าคัดสรรสิ่งดีๆมาให้ทุกคนเนี่ยทุกคนเขารับไว้ได้แล้วเราก็แบบโอเคอะเต็มที่แล้วใช่
อืม
ฝากเชียร์น้องต่อไปด้วยนะคะ
ค่ะงั้นก็ขอให้
ขอความกรุณาด้วยนะครับ
ขอให้รักเรานานๆนะคะรักต่อไปหลายๆปีนะคะเพราะว่าสองปีแล้วขอให้มีปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้า อีกนานๆต่อไปเลยใช่ค่ะ
เออ
รักเยอะๆนะคะทั้งเหม่งและก็เหนียงนะคะ
ได้ครับ
นี่อะไรอะจูบกันเหรอ
ไม่ใช่อันนี้เป็นรอยลิปสติกของ
รอยอะไรอ่ะ
ช่วงที่เล่นเกมมั้ง
นั่นไง อ๋อ
อ๋อจะมีเมื่อกี้ค่ะมีแซนด์วิชฮัก
อ๋อ
ใช่แฟนคลับกอด
นึกว่าไปจูบใครมา
ไม่ใช
เออใช่
เชียร์เลย
่ <laughs> นี่ไง
โอ้ย
<laughs> สีปากเลือนๆนี่แน่
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ยไม่แน่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ ทำอะไรก็ไม่รู้ แล้วพ่อกับแม่